คุณผู้ชมจำคลิปแรกที่ผมเล่น Call of Duty Mobile ได้ไหมครับ เฮลิคอปเตอร์มาส่ง
お前はもう死んでいる。
เอ้ย What? เอาฆ่าพวกเดียวกันซะงั้น ขอโทษพวก ก็นั่นแหละครับ ผมเผลอทำกล่อง AirDrop ใส่พวกตัวเอง แต่ในวิดีโอนี้เราจะมาเล่นโหมดที่ว่ากันครับ ก็คือ Hardcore Collection <laughs> ซึ่งโหมดนี้เขาว่ากันว่ามันสามารถยิงพวกตัวเองได้ โอเค วิดีโอนี้ปืนที่ผมจะใช้ก็คือปืน เฟเนสนะครับ นี่ครับ การตกแต่งก็คือ นี่ครับสำหรับ perk นี้เลยก็คือ Akibo ครับ สามารถถือได้2กระบอก 2กระบอกนะครับ วิธีได้ก็คือต้อง kill 3คนโดยไม่ตายครับ 3คนต่อเนื่องเลยครับ ถ้า kill ได้3คนปุ๊บ จะนับเป็น1ครั้ง ต้องทำทั้งหมด30ครั้ง โอเค ผมก็องเอ๊ะ มันจะปลดออกเมื่อไหร่นะ โอเค ไป Hardcore Collection โอเค อ๋อ ไฟล์ Rank โอเค ต้องระวังเป็นอันขาดเลยนะ อย่าเผลอลั่นใส่พวกตัวเอง ผมว่าจะคงจะกลายเป็นโหมดทำลายมิตรภาพและไม่มีเรดาร์ดูด้วย ก็ไม่สนใจก็ไม่แคร์นะครับ เพราะว่าผมชินอยู่แล้ว เองอย่านำสิ มึงจะหลอกให้กูยิงเองหรือไง โอเค อยู่ไหน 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 แจ๊ะ แตกไปหนึ่ง เฮ้ย มันดูเหมือนโหด hardcore นี่มันยิง เอ้า
Surprise, motherfucker.
โอ้โห จะเอ๋เลยทีเดียว แจ๊ะ เอ้า อยู่ไหนวะเนี่ย ว่าต้องมีมาเอาปืนแน่นอนเลย โอเค เอ้ย อุ้ย เกือบลั่น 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 <laughs> เกือบลั่น เกือบลั่น ผมลั่นบ่อยมากเลย แต่ดีนะที่เป็นโหมดธรรมดา ไม่ใช่โหมด hardcore เพราะตัวมันเหมือนกันไง แล้วมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย มาแบบไม่รู้ตัวอีกอะ บ่อยเหลือเกินเนาะเรา
เขาเป็นไอ้พวกสมองน้อย
เฮ้ย แจ๊ะ เอ๊ะไปไหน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  ไปไหนไปไหน โอเค เหมือนเราวิ่งไปวิ่งไล่ โอ้ย ปอดตกกระสุนหมดโคตรเร็วเลยดีนะที่ผมใส่ perk ที่สามารถเก็บกระสุนจากศพได้ โอเค สตุป แซ่บมาก แซ่บมากๆโอเค นี่ตาแรกมันยังไม่เผลอลั่นโดนพวกตัวเองเลยนะ
ใช่ ฉันไม่เชื่อ
โอเค เอ้า โอ้โห ปืนพก สลัดผัก
ไม่ โอ้ได้โปรดเถิดพระเจ้าไม่
โอเค ก็แพ้กันไป ตาแรกนี้ยังไม่ลั่นยังไม่ลั่น โอเค กูไม่ไหวแล้ว กูหยิบนี้ยิงใส่ แม่งเลยประมาณนี้ <laughs> โอเค เลเวลตันแล้วสำหรับปืนของเรา จริงๆเป็นสายฟรีนะ แต่มันอดไม่ได้อะ โอเค พอดีเปิดได้แค่ปืนนี้มา จริงต้องการได้ไอ้ปืนนี้ต่างหากละไอ้เจ้าอะไรวะ ไอ้ chopper ที่เป็นระดับ Legendary อ่ะ โอเค อีกตาหนึ่ง โอเค Strength Off map สามัญประจำตัวผมเลยเนี่ย แต่ตอนนี้มันคงไม่ฮาโลวีนแล้วมั้ง เพราะว่ารอบนั้นมันเป็นสไตล์ฮาโลวีน โอเค มันตัวละครมันซ้ำๆนะ โอเค แต่ดีที่มีเป็นระดับมีเดียมให้ปรับ จะได้ไม่เห็นตัวละครซ้ำ โอเค ยิงโดน ยิงโดน เอา sniper ลูคัสเนี่ยก็จำเสียงได้ โอ้อย่า เกือบลั่น เกือบลั่น โอเค โอ้ย
บ้าจริง
เอ๊ะ ไปไหน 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 โอ้โห ตกลงมาตาย ไม่กล้ายิง ไม่กล้ายิง เดี๋ยวเพลินลั่นโดนพวกตัวเอง มันจะกลายเป็นโหมดทำลายมิตรภาพดีๆ นี่เอง เห็นว่า ROV ทำลายมิตรภาพแล้วเกมนี้คงจะหนักกว่าเดิมตัวไอ้โหมด hardcore เอ้ย เอา โอเค โอเค เรายิงแต่นึกว่า เผลอทำระเบิด ไอ้นี่ใส่พวกตัวเอง โอเค เปิด UAV จะดูได้ต้องเปิด UAV ขึ้นมาตรงนั้น ใครคนหนึ่งก็ได้ เป็นคนเปิด นี่ขับเร็วทำมะเขืออะไรวะเนี่ย
บ้า
ตอนนอนนี่โคตรสะดุ้งอ่ะ พอดีว่าเปิดหน้าต่างนอนนี่ไง พอดีว่า หนาวไม่เปิดแอร์
บ้าบ้า
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม texture โหลดไม่ค่อยทันก็เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันขั้นต่ำอะนะ แต่เล่นได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว พอตอนช่วงแรกที่ มันเปิดให้เล่นปรับสุดไม่ได้เลย มีแค่ระดับ low ให้อย่างเดียวให้ปรับ คือมีแค่ระดับ low ให้ปรับเดียว ขึ้นอยู่ความแรงของมือถือประมาณนี้ แต่การอัปเดตครั้งนี้โค้ดดนตรีให้มีเดียมได้แล้ว ก็ thank you Activision ตรงนี้ก็วิ่ง อะไร อะไร เอ้ย ไม่เคยลั่นโดนพวกตัวเองเลยตอนนี้ โอ้ยเย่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 บริยูส ขออย่าลืมไปว่านี่มัน hardcore โอเค ขอเล่นปืนนี้มั่ง ได้มานี่ไม่เคยเล่นเลย เอาว้าวอีก
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ในสมองนายไหม
เออ โอ้ได้ได้
โอ้ย ทำไมไม่โดนวะ เฮ้ย มันเปลืองไหมเอ๊ะ โดนเฉย หมด ไม่เป็นไร เราไม่แคร์อยู่แล้ว โอเค แหมมีคนเอาปืนเราไปใช้ด้วยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ใช่ไหม เปรียว โอเค เอื้อ อ้าวมันจะ reload ทำมะเขือเทศอะไรเนี่ย มันชินไง มันชินไง เพราะปืนนี้มันกระสุนค่อนข้างจะหมดเร็ว เขาเรียกว่าชิน เอ้า ผมไม่ชอบไอ้พวกนี้ว่าอยู่ดีมาสไลด์ปุ๊บแม่ง ยิงทันทีเลย โอเค แจ๊ ตาที่สองก็ยังไม่ลั่นโดนพวกตัวเองสักนัด แต่มีเกือบแค่แหละ โอเค อู้ จริงๆไอ้ calling card ผมก็ โอ้ย มี ghost เดี๋ยวไม่ได้สังเกต จริงๆ ตัว ghost แบบเฉยๆได้มันมีตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เกมเปิดให้เล่นแล้ว โอเค อ่ะ อีกตาหนึ่ง ดูสิ จะลั่นโดนพวกตัวเองสักนัดหนึ่งไหม โอเค map เดิมแต่เป็นโหมด Domination ดูสิ โหมดนี้จะลั่นโดนพวกตัวเองสัก นัดหนึ่งไหม นัดหนึ่งอีกแล้ว ผมมีตัวประหลาดกว่าใครเลยนะ โอเค บอกตัวนี้ผมเกลียดหมวดนี้มากเลยนะไอ้เมื่อก้อนเลยอะ มันยังงงๆไงแบบเอ๊ะต้องทำอะไรวะ ผลสรุปแล้วคือการต้องยึดไปเรื่อยๆถ้าต้องยึด2ขึ้นไปคะแนนเรามันถึงจะขึ้น เขาเรียกว่างงไงช่วงนั้นนะ โอเค กูยิงใครไม่ได้สักคนเลยเนี่ย ยังไม่มีใครมาให้กูยิงเลยเนี่ย โอเค ล็อกดาวน์แล้ว โอเคล็อกดาวน์เรียบร้อย ไหนไหนไหนชิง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 ไม้ก็ NA 45 <laughs> sniper ที่คิดว่า โหดที่สุด โอ้ย เนี่ย กูเห็นชัดเจนเลยมึงเปลี่ยนปืนใช่ไหม เอาปืนอัวมาใช่ไหม อยากลองใช้สิเห็น โอเค กูอยู่ไหน แย่เอ้ย กูรู้พวกเดียวกัน มันมีป่าววะไอ้โหมดที่แบบว่า ผมลองคิดนะแบบว่าเป็นโหมดแบบว่าไม่มีการแยกทีมกันเลยอะแบบ ยิงแม่งเลยอะ ก็มีนะไอ้โหมดอะไรวะ Free for All นึกขึ้นได้แล้ว ไม่ได้เล่นโหมดนี้ไง ผมไม่สนใจไอ้โหมดนี้ไปแล้วนะ โอเค มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย ไม่ใช่สีแบบมึงคิดจะยิงก็ยิงเลย โอเค ทำอะไร เอ้ย อืม อืม เอ้ย ยังไม่ทิ้ง เอ้ย ฮัลโหล <laughs> โอ้ยเกือบลั่นอีกแล้ว เนี่ยชิงชิงชิงมาอีกแล้ว จะยึดคืนใช่ไหม โอเค ไม่ชอบแอบวะ หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วเอา มาใส่ดัก เฮ้ย กูจะถืออีระเบิด บ้านี้ไว้ทำไมเนี่ย แม่ มาไม่ซุมมาไม่รู้ตัวอีกแล้ว อืม อืม โอเค กูแพ้แน่นอนอะ โอ้ย คะแนนเกือบทันถ้ายึดทันนี่ ชนะไปได้แหละ ยิงกูเป็นคนสุดท้ายด้วย แสบมาก ถ้าเขาสามตานี้ perfect ไม่เผลอลั่นโดนพวกตัวเองสักนัด โอเค perfect perfect ไม่โดนพวกตัวเองสักนัด โอเค เอาละครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ไม่รู้วิดีโอหน้าผมจะเล่นเกมอะไรต่อไปดีนะ ไม่รู้โปรเจกต์ต่อไปจะเป็นเกมอะไร ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ โอ้นานๆจะมาเล่นทีเนาะ